สวัสดีครับทุกคน ผมบิ๊กเองครับจาก BCK Channel ครับผมก็เจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะฮะผมจะพามาOneDayTrip นะครับกับจังหวัดฉะเชิงเทรา <laughs> อาจจะออกเสียง ไม่ชัดนิดนึงนะพอดีเป็นร้อนในก็จะมีวัดดังๆที่เรารู้จักกันก็คือวัดหลวงพ่อโสธรนะครับผมก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับสำหรับทริปวันนี้ตอนนี้ประมาณเที่ยงตรงนะครับผมก็เลยแวะมากินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านดังนะครับก็คือร้านนั้นร้านปอ นะฮะผมเนี่ยออกมาจากบ้านตั้งแต่เช้าแล้วนะครับก็เพิ่งมาถึงที่จังหวัดนี้ประมาณตอนเที่ยงนะครับกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จปุ๊บก็จะไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับเดี๋ยวตามดูกันครับว่าวันนี้ผมเนี่ยจะมาเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยไปเที่ยวอะไรบ้างนะครับตามดูกันตอนแรกจะไปกินก๋วยเตี๋ยวปอนะแต่คนเยอะมากนะครับก็เลยเปลี่ยนมากินร้านข้างๆนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะเดี๋ยวเราลองเข้าไปในร้านกันนะครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ นะ เมนู นะครับก็มีก๋วยเตี๋ยวมีปากหม้อแล้วก็มีพวกข้าวคอหมูย่างหรือไก่ย่างนะ เนี่ยฮะข้าวคอหมูย่างน่ากินไหม ว้าว แล้วก็ผมสั่งน้ำไปด้วยนี่เป็นน้ำบ๊วย เนี่ยผมลองชิมเป็นน้ำบ๊วยก่อนนะ อากาศร้อนๆนะได้น้ำบ๊วยนี่ ยอดอย่างฟินนี่ครับข้าวคอหมูย่าง มาครับทีเด็ดครับ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อฉะเชิงเทรา นี่แล้วก็มีซอสมีน้ำซุปให้นะก็มีลูกชิ้นมีเล้งมีตีนไก่ด้วยแล้วก็อันนั้นน่าจะเป็นฟัก ส่วนนี้ก็แบบว่า ไส้มาตรฐานเลย ว้าว กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็อร่อยมากครับก็ราคาไม่แพงนะประมาณชามละ50 บาทนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมถึงแล้วนะฮะที่วัดหลวงพ่อโสธรนะตอนนี้คนเยอะมากนะวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะก็เลยแบบอาจจะคนเยอะนะคนมาแบบไหว้เยอะมากนะแล้วก็ผมก็จะเห็นก็คือคนถือไข่นะครับนี่ฮะถือไข่กันเยอะมากก็น่าจะมาขอพรแก้บนอะไรพวกนี้นะครับคือผมเห็นคนถือไข่มาเยอะมากนะโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปไหว้พระข้างในก่อนนะครับ ตอนนี้นะฮะผมออกมาจาก วัดหลวงพ่อโสธรแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็มาวัดดังอีกวัดหนึ่งนะครับชื่อว่าวัดสมานนะฮะเป็นวัดที่มีองค์พระพิฆเนศสีชมพูครับแบบองค์นอนนะใหญ่ๆนะก็ผมก็ถึงแล้วฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ผมก็อยู่ตรงหน้าประตูทางเข้านะครับเนี่ยครับองค์จะประมาณนี้นะสีชมพูองค์ใหญ่นะ ผมกำลังจะเข้าไปข้างในกัน นี่ฮะระหว่างก่อนเข้านะก็จะแบบเป็นพวกตลาดเนาะเนี่ยฮะ เป็นตลาดขายของแบบพื้นบ้านนิดนึงนะแล้วก็พวกอาหารการกินปกติทั่วไป นะครับ นี่ฮะโอ้โหตลาดนี้ใหญ่มากนะ เดินเข้ามาตรงนี้ก็เป็นตลาดอีก นะครับ วัววัดที่แบบวัดไป ไอ้นี่มา
ดูตรงหูครับ
ไหน
หูมีรู
หูไม่รู้
เป็นแบบมาจากโรงฆ่าสัตว์อ่ะ
จริงด้วยเนี่ย มาจากโรงฆ่าสัตว์ครับเนี่ย
มันไม่ชอบไปจับหูบิ๊ก เห็นไหม
เดี๋ยวจะเอาไอ้นี่ขวิด
เฮ้ยมันกินทั้งชิ้นเลยนะเอ้ามึงไม่แบ่งวะ เรียบร้อยเสร็จ
ดีดีดี
เสร็จเลย อ้าวไม่มีกระดิ่ง
นะฮะเดี๋ยวโค้งมานิดเดียวเองครับก็เจอแล้วฮะถึงแล้วแต่ผมซื้อพวกธูปเทียนนะเดี๋ยวเข้าไปไหว้กันนะครับ โอเคครับได้แล้วครับเดี๋ยวเรา ไหว้พระพิฆเนศกันนะครับแต่นั่นคือหนูครับ หนูที่เขา กระซิบนะฮะไปดูกันใกล้ๆนะ นี่ฮะ จะมีอยู่ สอง นะครับ โทษครับจะมีอยู่2ตัวนะครับเนี่ยมีตัวนี้นะครับกับตัวนู้นนะ ก็เขาจะกระซิบแล้ว ก็จะไปบอกพระพิฆเนศให้นะ <laughs> ถ้าเป็นความเชื่อนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะ ขอ พรจากหนูนะครับก็มีทริคอยู่นิดนึงครับก็คือขอข้อเดียวนะครับแล้วเราก็กระซิบที่ข้างหูหนูนะเดี๋ยวเรานะครับก็จะเอามือข้างหนึ่งเนาะแบบปิดหูไว้นะครับข้างปิดหูสมมติเรากระซิบข้างนี้ใช่ไหมแล้วก็ มือเนี่ยจะปิดด้านนู้นนะเพราะว่าเขาบอกว่าจะได้แบบว่าคำอธิษฐานจะได้ไม่เล็ดลอดออกไปแบบไม่แบบ เขาเรียกว่าตามสุภาษิตก็คือหูซ้ายทะลุหูขวาหรือหูขวาทะลุหูซ้ายอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะเอามือปิดด้านหนึ่งไว้นะครับแล้วขอให้อย่างเดียวนะอย่างเดียวนะครับขอกับหนูเดี๋ยวหนูจะไปบอกพระพิฆเนศนะครับโอเคปุ๊บ แล้วเราก็ไปแลกเหรียญนะฮะมันจะมีเหรียญบาทให้แลกเนาะนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเห็นนะครับว่าตรงรอบๆฐานพระพิฆเนศเนี่ยจะมีดอกบัวนะ ฮะทั้งหมด32ดอกแล้วเราก็เอาเหรียญที่เราแลกเนี่ยไปหยอดนะครับ ก็คือขอก่อนแล้วก็เอาเหรียญไปหยอดตรงดอกบัวนะเดี๋ยวไปดูกันว่า เป็นยังไงนะเดี๋ยวผมลองขออธิษฐานดูกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเริ่มจากการ ใส่เหรียญเลยเขาบอกว่านี่ฮะให้เวียนด้านนี้นะครับก็คือ ทักษิณาบูชานะครับให้เวียนองค์นี้ก่อนเลยนะครับก็คือองค์ปางที่32นะนี่ฮะนะฮะเราก็จะไล่ไป32 31ไปเรื่อยๆนะครับมาบรรจบตรงนี้ นะตรงนี้ก็คือองค์ที่1นะครับเนี่ยครับ นะฮะ โอเคฮะผมขอจากหนูไปแล้วเนาะผมก็ลุยเลย นะครับ ไปโลก นะฮะก็จะมีให้ขอเป็นคาถาที่ท่องนะครับอันนี้ก็โอมสี สังกตะ หราคณาปติ ยะนะมะหานะครับ ก็โอมต่อไปโอมสี สุราคา คณาปติยะนะมหาโอ้โหแล้วก็ทั้ง32องค์นะครับก็จะมีคาถาท่องที่แตกต่างกันนะแต่ผมขอ เดี๋ยวผมขอตัว หยอดเหรียญก่อนนะครับถ้าทางจะต้องท่องทีละองค์ทีละองค์เลยนะโอเคนะฮะข้างๆองค์ใหญ่นะฮะจะมีนี่ครับพระพิฆเนศ108กรนะครับถ้าใครแบบว่าอยาก ขออะไรแบบรวดเร็วรวดเร็วนะนี่เลยฮะองค์นี้เลยนะฮะพระพิฆเนศ108กร นะครับผมแล้วก็ตรงนี้มีหลวงพ่อปลดหนี้ด้วยนะครับ โอ้ที่วัดมีช้างด้วยนะครับเดินผ่านมาจากพระพิฆเนศนิดเดียวเอง ดูสิ ตัวเป็นเริ่มเลย โอ้ โห เดี๋ยวหาซื้อกล้วยดีกว่า ครับไป เดี๋ยวผมไปละ ลูกช้างครับลูกช้าง ติดโบด้วย โอเคครับตอนนี้ผมกำลังจะออกจากวัดแล้วเดี๋ยวตอนนี้จะไปกินอาหารมื้อเย็นนะฮะเห็นน้องผมบอกว่าชื่อร้านว่าเอกเขนกนะเป็นร้านเกี่ยวกับแบบอาหารทะเลอาหารซีฟู้ดนะก็ยังไม่เคยไปกินเหมือนกันเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่า ร้านเป็นยังไงน่ากินไหมแล้วก็ราคารสชาติเป็นยังไงนะเดี๋ยวรอเป็นยังไงไปดูกันตามมาถึงนะครับผมร้านอาหารนะฮะที่ผมจะมากินในวันนี้นะครับนี่ครับร้านเอกเขนกนะครับเดี๋ยวไปเข้าไปดูกันนะครับ เพราะว่าเป็นร้านที่แบบติดแม่น้ำด้วยนะนี่ฮะ ร้านติดแม่น้ำด้วยนะตรงนู้นเป็นแม่น้ำเนาะเห็นไหม เรียบร้อยครับสั่งแล้วครับ โอ้บรรยากาศสวยมากอยู่ติดแม่น้ำด้วยนะอันนี้เป็นสะพานครับ จำง่ายๆก็คือใต้สะพานนะฮะอยู่ใต้สะพาน แล้วก็ใกล้ๆกับ มหาวิทยาลัย อาชีวะ ฉะเชิงเทราครับผม เดี๋ยวผมดูเมนูหน่อยเมนูนะร้านเปิด นี่ฮะ 10 โมงถึง 5 ทุ่มครึ่ง
ปล่อยๆแล้วปะ
นี่ฮะ นี่ก็แบบราคานะผมผ่าน
ร้อน
คลิกผ่านๆนะใครอยากจะดูอะไรก็กดพอสเอาเองนะครับ อาหารอันแรกมาแล้วครับ สลัดผลไม้กุ้งทอด น่ากินไหม มาแล้วครับยำสามไข่นะฮะ มี ไข่หมึกไข่ปลาริวคิวอันนี้ไข่แมงดา แล้วก็อันนี้ครับหมึกผัดไข่เค็ม มาแล้วครับ ปลากระพง น้ำปลา
อ๋อ
เนี่ยครับ บอกเลยว่า
อันนี้ไข่ปลาเรียวเซียว
หมึกผัดไข่เค็มนะข้าวสวยร้อนๆนะ The best เลยผมโคตรชอบเลยอันเนี้ย
ก็มีไข่แมง
The best นี่ฮะของโปรดผม
ไข่ปลาเรียวเซียวหายากนะ
อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ปลา กระพงทอดน้ำปลาครับ กับข้าว
มากินแค่
เยี่ยม
กินเลย อันนี้ไม่มีเลย
นะครับต่อไปผมกินนี่ ยำสามไข่ สุดยอด ครับ ตบของหวานนะตบของหวานด้วยบิงซูแล้วกัน น่ากินเนาะ โอเคครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับกับ OneDayTrip เที่ยว ฉะเชิงเทรานะครับครบนะฮะทั้งไม่ว่าจะเดินตลาดเนาะไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็กินอาหารอร่อยนะฮะต้องบอกเลยว่าไม่ได้ไหว้พระเนี่ยมานานมากนะเพราะว่าโควิดเนาะไม่ว่าจะโบสถ์อุโบสถอะไรก็จะปิดนะครับไม่ได้ให้เข้าไปกราบไหว้นะครับแต่ตอนนี้ก็คลายล็อกดาวน์นะครับก็เลยทำให้ผมได้มีโอกาสได้มาไหว้พระนะครับก็ที่ที่ผมเนี่ย request ไว้นะครับว่าถ้าคลายล็อกดาวน์แล้วอยากจะมาให้ได้ก็คือเนี่ยครับหลวงพ่อโสธรสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์นะครับให้กับผมนะฮะซึ่งเป็นคนทำคลิปนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับที่เป็นคนทำคลิปนะครับแล้วก็ถ้าใครแนะนำอะไรนะฮะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมตามอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ดูมาจนจบนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย เดี๋ยวผมก็นั่งรถกลับกรุงเทพแล้วฮะบ๊ายบาย
Wow.